โดยล่าสุดนั้นสรสก็ยังเจรจาขอคืนพื้นที่ศูนย์ราชการไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนพระพุทธอิสระก็ได้ยื่นเงื่อนไข สาม ข้อให้หน่วยงานราชการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ชุมนุม เนื่องจากระแวงว่าจะถูกจับกุมตัว ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าจะต้องประสานกับนายสุเทพเทือกสุบรรณตลอดว่าจะให้พื้นที่คืนหรือไม่ การเจรจาขอคืนพื้นที่ศูนย์ราชการที่นำโดยพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมหัวหน้าส่วนราชการยังคงไม่ประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะการหารือในช่วงบ่ายระหว่างพระพุทธอิสระแกนนำม็อบประชาธิปัตย์กับนายธงชัยชาสวัสดิ์อธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศที่ยังคงหาข้อสรุปไม่ได้ในการเจรจาขอเปิดทางให้หน่วยงานเอกชนเข้าไปทำงานออกเอกสารหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตให้กับประชาชนในฐานะคู่สัญญากับรัฐบาล โดยพระพุทธอิสระได้ยกข้ออ้างเรื่องของความปลอดภัยของผู้มาชุมนุมและแกนนำที่อาจถูกจับกุมตัวมาเป็นข้ออ้างในการเจรจาโดยยื่นเงื่อนไขสามข้อที่จะต้องให้ผู้ชุมนุมเกิดความไว้วางใจประกอบไปด้วยจะต้องไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชุมนุมเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยต้องให้ผู้ชุมนุมใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญโดยไม่มีการขัดขวางและต้องไม่มีการส่งบุคคลเข้ามาสอดแนมในการชุมนุมเพื่อ เข้าจับกุมแกนนำ พระพุทธอิสระยังอ้างว่าถ้าสามารถให้ความมั่นใจได้จนถึงขั้นให้หน่วยงานราชการต่างๆที่ขอเปิดทางมาลงสัตยาบันร่วมกันก็จะยอมปฏิบัติตามอย่างไรก็ตามยอมรับว่าได้โทรศัพท์สายตรงหารือกับนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์โดยนายสุเทพได้สั่งการว่าจะยึดแนวทางเดิมก็คือปิดตายในทุกการเจรจา
ที่จริงอ่ะในมติเขาเนี่ยเขาปิดตายหมดเนี่ย เมื่อเช้าฉันก็เพิ่งคุยโทรศัพท์คุยกับคุณสุเทพ เขาก็ยังยืนยันว่ายังต้องปิดตาย ฉันเนี่ยยังต้องถือว่าเมื่อเมื่อครู่นี้หลังจากคุยกับคุณแล้วเนี่ยฉันยังคุยกับพี่น้องของเราว่าเราจะรักษาอุดมการณ์นักรบสีขาวนักรบของพระราชาไว้เราทำประโยชน์เพื่อประชาชน อะไรที่เป็นประโยชน์ของประชาชนเราจะพยายามรักษา แล้วเขาฉันคิดว่าคุณสุเทพก็จะเข้าใจวิธีทำของเราหรือวิธีคิดของเราว่าเราต้องการจะทำให้ ประโยชน์ของประชาชนเกิดขึ้นอย่างจริง
ด้านอธิบดีกรมการกงสุลได้ตอบกลับว่าการให้ความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่และที่สำคัญก่อนที่ม็อบจะสบายใจส่วนราชการก็ต้องสบายใจด้วย การยื่นข้อเสนอสามข้อมานั้นอาจทำให้เกิดข้อปฏิบัติตามมาเป็นร้อยข้อพร้อมกับยืนยันว่ากรมการกงสุลไม่ได้เลือกปฏิบัติการขอเปิดพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาทำงานได้นั้นไม่เกี่ยวกับการไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ชุมนุม
ก็ แต่เรื่องที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมนั้นเนี่ยก็ผมก็ กล่าวเรียนว่าผมเองในฐานะที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ก็ต้องยืนอยู่ตรงกลางนะครับ ความรู้สึก อย่างไรนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัว ผมไม่สามารถที่จะแสดงออกมา ต่อสาธารณะได้นะครับ เพราะว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ตาม
ที่จริง
ผมผมก็หนักใจนะครับ เรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องอ่า สามข้อของหลวงปู่ท่านนะครับ ไม่ได้ที่มาขอเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ว่าไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัย
อืม
ของพี่น้องก็จะพยายาม
อืม
คิดตามที่คิดได้ เช่น ผมก็อย่างที่กราบเรียนครั้งก่อนว่า เพื่อความสบายใจ ผมก็จะมีรูปของพนักงานเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่า การดำเนินการนี้ก็กราบเรียนตรงๆว่าการดำเนินการที่นอกเหนืออำนาจของผมเนี่ย
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะนำเงื่อนไขของพระพุทธอิสระไปหารือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงยืนยันไม่ขัดกับแนวทางของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส ที่ประกาศจับแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแต่อย่างไรก็ตามไม่ขอยืนยันว่าจะได้ข้อสรุปก่อนเวลาที่กำหนดหรือไม่ โดยก่อนหน้านั้นในช่วงเช้ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับตัวแทนหน่วยงานต่างๆที่เดือดร้อนจากการปิดถนนขวางการเข้าออกของเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ หารือกับพระพุทธอิสระเพื่อขอคืนพื้นที่อาทิกองทัพไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงยุติธรรมรวมถึงร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยในช่วงนั้นร้อยโทหญิงสุนิสาได้ถูกม็อบประชาธิปัตย์แสดงปฏิกิริยาต่อต้านเพราะไม่พอใจที่มีตัวแทนจากรัฐบาลมาร่วมหารือ โดยร้อยโทหญิงสุนิสาได้กล่าวขอโทษและถอนตัวออกจากวงเจรจาทันที